ให้เงินหลายก็ได้
สวัสดีจ้าหนิงอุบลคนสิรินธรมาเบิ่งกองกฐินบ้านเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บุญกฐินบ้านคันเปื่อยเนาะจ้ะเนาะ
ใจ
คุณแม่สวัสดีกล่องแน่
สวัสดีจ้า
ดีค่ะ คุณแม่ของเฮาก็มาเด้อจ้ะเด้อ มาเฮ็ดบุญนำกัน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดบุญกฐิน อยู่ศาลาเขาสิแห่จักโมงแม่ เพิ่นสิแห่จักโมง
แห่น่ะบอกเบิ่งเวลาสักก่อน
บ่ทันได้จักอยู่
ถ้าฝนตกมันก็แห่บ่ได้ได้
อ๋อ จ้ะเพิ่นบ่ทันได้ฮู้ว่าสิแห่
เบิ่งนั่งนั่ง
จ้ะ
นั่งมาถ่าย
ประมาณ 4 โมงเช้าหรือตามถ้าตามหาประสานอาหารแล้วนี่แล้ว
แม่นี่
อัน เดี๋ยวหนิงถ่ายอันนี้ก่อนลง YouTube ก่อนเดี๋ยวหนิงมาถ่ายให้
สารอาหารแล้ว3 โมงก็เริ่มแล้วคันมันฝนบ่แห้งได้
คุณแม่ประจำหมู่บ้านแสนสวยของเฮาเด้อจ้ะเด้อ
ถ้าฝนแห้งก็ค่อยเลื่อนไปอีก
มื้อนี้งานบุญกฐินพามาแห่กฐินบ้านคันเปื่อยเนาะจ้ะเนาะ
สิถือ
มาแห่นำกันทั่วทุกมุมโลกเลยจ้ะหนิงพามาแห่กฐินเนาะจ้ะเนาะนี่ต้นกฐินของเฮาเดี๋ยวอันนี้แล้ว <laughs> คุณแม่สุดสวย เดี๋ยวอันหลังจากถ่ายนี้แล้วเฮาก็สิไปเฮ็ดน้ำปานะอยู่บ้านของยายอ่อนเนาะจ้ะเนาะไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว
เรื่องมันแปลไขปากกระป๋องใจนั่นทหาร
มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวนิ้งกลับมาถ่ายรูปให้แม่
เนี่ยบ้านบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้แต่ว่า
อันนั้นเป็นจังไดคุณใหญ่
คุณพ่อสวัสดีแม่คุณพ่อไปไสนี่
เฮาก็ที่ไข่แน่
คุณ
นี่อะไรเนาะ
โอ้แล้วต้มข้าวต้ม
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ ไผล่ะ
คุณพ่อ
เพิ่นลงอันนั้นให้
<laughs> เห็นเบิดทั่วโลกบ่ต้องถามว่าไผลูกหลานอยู่ทั่วมุมโลกเห็นเบิด
บ่
อันส่วนเพิ่นมาเฮ็ดบุญกฐินบ้านเฮาติล่ะ
มาทำบุญนำกันเด้อ
แล้วก็อยากเบิ่งเจ้าของก็เข้าไปเบิ่งในช่องหนิงอุบลคนสิรินธรแม่น
นี่บ่ ดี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 
นี่คุณพ่อของเฮาอีกคนหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ
ครับผมเด้อมาทำบุญร่วมกันทุกปี
อ่า
ได้บุญได้พลาพี่น้องเฮา
อ่าฮะ
อยู่ทั้งเมืองนอกพุ่นเนาะโอ
เมือ้งนอกก็มีทุกประเทศ
เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาซอยงานเฮาได้เงินได้ค้ำได้ สร้างบุญกุศลนำกันเนาะพี่น้องเฮา
อ่าฮะ
อ้าวขอให้พี่น้องเฮาโชคดีเด้อทุกคน อยู่ดีมีแห้ง
จ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า เอามาสิพามาอัน
นั่น ไปบาดหาพยาบาลพุ่น
เดะ <laughs>
โอ้ยจะออกเมืองนอกเด้อนี่ โอ้ธรรมดาเด้อ
เอาเบิ่งกองกฐินกฐินหลายหลายเด้อพี่น้องกองแต่ละกองเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์พยาบาล
เอามาให้พยาบาลเนี่ยพยาบาลมาทางนี้เนี่ยคุยกับพี่น้องเฮา
นี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นกองกองเพิ่นสิเฮ็ดเป็นกองกองสิเด้อพี่น้องเด้อ
คุยกับพี่น้องเมืองนอก
แต่ละอันนี้ก็รับไปผู้ละกองสองกองแล้วแต่แรงศรัทธาของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะนี่คือบุญกฐินบ้านคันเปื่อยเด้อจ้ะเด้อมาเอาบุญนำกันร่วมกัน
แล้วแต่พี่น้อง
เอาบุญร่วมกันทุกมุมโลกจ้ะพี่น้องทุกสุขทุกคนได้รับบุญนำกันเนาะจ้ะเนาะ
ตายกับใจพยาบาลเนี่ยพยาบาลบอกจะค่ำเนี่ย ยามลงมาพี่แม่ว่าพี่น้องเขาฟังเนี่ยจะค่ำ
อันผุนพยาบาลสุดหล่อเข้ามาสวัสดีครับเนตี้พยาบาล
สวัสดีครับ
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านสุดหล่อเฝ้ากองกฐิน
กำลังจัดเตรียมสถานที่
กำลังจัดเตรียมสถานที่ หลังจากนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดต้มน้ำปานะ มื้อวานไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ
เจ้า
เอาน้ำปานะไปถวายเพิ่น กับให้พี่ให้น้องเฮานำ
โอ้ย เซาซะก่อนถอนฝนเลย พี่น้องมาได้ใส่บาตรหยาดน้ำ
ฝนกะตกดีดีเด้อพี่น้อง ฝนตกดีมากเลย
ผู้ใส่ 13 องค์
13 องค์
13 คน
เพิ่นก็สิถ่ายใส่บาตรเรียบร้อย เพิ่นก็จังสิแห่ไปวัดเนาะจ้ะเนาะ
13 คน 13 องค์เนาะ ผู้ดา
13 คนคือ 13 องค์เนาะจ้ะเนาะ
เปียก เปียกก็ปู ปูโลด ปูโลด
นี่เป็นศาลากลางบ้านเนาะจ้ะเนาะ
เพราะว่าพี่น้องเฮาสิเปื้อนเนาะ อยากให้พี่น้องเฮาเปื้อน
ฝนกะตกเด้อพี่น้อง ฝนตก
เสื้อผ้าเอาบุญได้นี่ เดี๋ยวเสื้อผ้าบุญสิเปื้อน
ชุดขาวเพิ่นสิเปื้อน
ปูกับปู
ปีนี้กองกฐินงาม
สาวหางเครื่อง
สาวหางเครื่องเนาะจ้ะเนาะ
เอาถอย
เป็นมื้อสันวันดี
เมื่อคืนร้องเพลงว่าสิได้ต้นเงินตัวนี้ 10,000 บ่ถึง
หลังจากนี้เฮาก็สิไปต้มน้ำ
ขาดอยู่ก็บ่หลายเนาะ
ต่อไปเนาะ
ขาดอยู่ประมาณ 300-400 บาท
มาเอาบุญกฐินผู้ใหญ่บ้านคนสุดหล่อของเฮา ผู้ใหญ่บ้านสุดหล่อของเฮา คลิปนี้พามาเอาบุญกฐินบ้านคันเปือยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ รับบุญรับศีลนำกัน
สุขสุขคน
ต่อไปเราก็จะไปต้มน้ำปานะ แล้วเราก็จะไปถวายที่วัด ประมาณจักโมงดอก ถ้าฝนหยุดเพิ่นก็สิพาแห่ ตอนแห่อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อาจสิมีเพลงเสียงดังเนาะจ้ะเนาะ
ค
ลิปนี้หนิงก็พามาทำบุญ
พี่น้องผู้อยู่ทางในบ้านเนาะ ถ้าได้ยินเสียง
เป็นบ้านของหนิงเองนะจ๊ะ วันที่ 25 เป็นวัน
ประชาสัมพันธ์แล้ว
เฮาก็ไปเจอกันอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
เตรียมตัวนะครับเด้อ
ขอบคุณผู้ติดตามเก่าติดตามใหม่ของเฮา
เดินทางมาลำบาก
กำลังใจ ขอบคุณ
เปียกเปื้อน
คอมเมนต์ คอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์มีค่าสำหรับหนิงเสมอเนาะจ้ะเนาะ ฮักและ
มาช่วยกัน
คลิปนี้ก็จบไป
ภาชนะอาหาร
เพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ
เพื่อถวายพระคุณเจ้า ตอนนี้กับพี่น้องเฮาก็ส่วนหนึ่ง